สวัสดีค่ะพบกับป้าตุ๊อีกเช่นเคยนะคะ มะนาวค่ะวันนี้ป้าตุ๊จะพามาเก็บมะนาวกันนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ มาเก็บมะนาวกับป้าตุ๊นะคะ นี่เลยค่ะ เก็บเสร็จแล้วเราจะไปทำวิธีถนอมมะนาวให้อยู่ได้เป็นร้อยวันเลยนะคะ ว่าทำยังไงกันบ้าง มะนาวนี่สารพัดประโยชน์เลยนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ วิธีการถนอมมะนาวของเรานะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี นี่เลยหนังยางค่ะ กับถุงพลาสติกนะคะ เราก็จะมาเช็ดมะนาวให้สะอาดก่อนนะคะมะนาวเราไม่ต้องล้างนะคะ เช็ดทำความสะอาดเขาค่ะ มะนาวนี่สารพัดประโยชน์สำหรับครอบครัวเราเลยนะคะ วิธีนี้เราจะ ถนอมเขาไว้ได้เป็นร้อยวันเลยนะคะ เช็ดให้สะอาดหน่อยค่ะ ค่ะเราเช็ดทำความสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะนำถุงพลาสติกมาเลยค่ะ นี่เลย แล้วเราก็นำมะนาวค่ะ ใส่ลงไปเลย อย่างนี้เลยนะคะ หมุนให้แน่นเลยค่ะ อย่าให้อากาศมันเข้าได้นะคะ หมุนเลยค่ะ แล้วก็ใช้หนังยางรัดเลยค่ะ รัดให้แน่นเลยนะคะ นี่เลยค่ะ บางช่วงนี่มะนาวก็แพงมากเลยนะคะ เราเก็บอย่างนี้ไว้ เราจะได้ทานนานค่ะ หมุนให้แน่นเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวไปทำอีกสักลูกนะคะ หมุนให้แน่นให้เขาเป็นสุญญากาศเลยค่ะ ไม่ให้อากาศเข้านะคะ นี่เราจะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เป็นนำไปใส่ตู้เย็นเลยค่ะ เวลาที่เราจะรับประทานนะคะ เราก็นำออกมาจากตู้เย็นนี่เลยตัดอย่างนี้เลยค่ะ นำไปล้างแล้วก็รับประทานได้เลยนะคะ ตัดออกอย่างนี้เลย ค่ะ คลิปนี้ของป้าตุ๊ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าตุ๊หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ